รู้สึกดีใจครับผมที่สามารถ คว้าเหรียญทองเหรียญที่2ให้กับตัวเองและประเทศไทยได้ครับผม ก่อนแข่งมีการ กดดันนิดหน่อยครับก็ มันเป็นรายการที่ ผมก็ ไม่ถือกับว่าคาดหวังมากเพราะว่า เรา ไม่ค่อยจะชนะเขาเลย ในจากรายการนี้ และอีกอย่างเขาก็เป็นแชมป์เก่า ครับผม แต่ คิดว่าตัวเองซ้อมมาดี มีการเก็บตัวอย่างยาวนาน หลายปี ก็ ทำให้ ไม่ค่อยมีแรงกดดัน เหมือน กับ รายการ 400 ครับผม ขอบคุณชาวไทยครับผมที่ ติดตามและเชียร์พวกเรา แล้วก็ขอให้เชียร์ พวกเราแบบนี้ จนจบการแข่งขันครับผม